ดาร์กมาก อย่าบอกใคร จิตวิทยาสายดาร์กที่ทำให้คุณโน้มน้าวใจผู้อื่น แบบที่เขาไม่รู้ตัว ข้อหนึ่ง การใช้เทคนิคการสะกดจิตเพื่อโน้มน้าวผู้อื่น คุณจะต้องฝึกการใช้คำพูดที่ทำให้ผู้ฟังเขารู้สึกว่ากำลังถูกสะกดและยอมรับความคิดที่คุณต้องการสื่อสาร จงฝึกการพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ เสียงทุ้มต่ำ และใช้คำที่แทรกความคิดลงไปในจิตใต้สำนึกของผู้ฟัง เช่น เมื่อคุณต้องการให้เพื่อนร่วมงานสนับสนุนไอเดียคุณ คุณก็อาจจะใช้คำว่า ผมคิดว่าคุณคงเห็นด้วยกับผมเช่นเดียวกัน เพราะว่าเราต้องการผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ข้อสอง การใช้การควบคุมอารมณ์เพื่อจัดการสถานการณ์นั้น คุณจะต้องฝึกการควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด และแสดงออกในลักษณะที่ผู้อื่นต้องการจะเห็น ฝึกการใช้ท่าทีที่สงบและมั่นคง เพื่อสร้างความไว้วางใจ ลดความขัดแย้ง เช่น หากมีข้อโต้แย้งในการประชุม คุณก็ควรจะควบคุมอารมณ์ ไม่โต้เถียง พูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและไว้วางใจ ข้อสาม การใช้การเสริมแรงเชิงบวก เพื่อโน้มน้าวใจผู้อื่น คุณจะต้องฝึกการชื่นชม และยอมรับความสามารถผู้อื่น เมื่อพวกเขาได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการแล้ว ฝึกการให้คำชื่นชมที่ตรงและชัดเจนออกมาอย่างจริงใจ เพื่อให้ผู้อื่นนั้นรู้สึกมีคุณค่า และพร้อมทำตามคุณ เช่น เมื่อคุณต้องการให้ลูกน้องทำงานดีขึ้น คุณก็อาจจะพูดว่าผลงานของคุณมันยอดเยี่ยมมาก ผมเชื่อว่าคุณสามารถทำให้มันดีขึ้นยิ่งต่อไป ข้อสี่ การใช้การข่มเพื่อสร้างความกดดันให้กับผู้อื่นยอมทำตาม คุณจะต้องฝึกการใช้คำพูดหรือว่าท่าทางที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าต้องทำตาม เพื่อหลีกเลี่ยงผลเสีย ฝึกการแสดงออกถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น หากไม่ทำตาม เช่น เมื่อคุณต้องการให้ทีมงานทำงานเร็วขึ้น คุณก็อาจจะพูดว่า ถ้าเราทำไม่ทันตามกำหนดงานนี้ เราทุกคนก็อาจจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหญ่ที่จะตามมา ข้อห้า การใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการกดดันผู้คน คุณอาจจะต้องฝึกใช้ความเงียบในช่วงเวลาที่เหมาะสม เพื่อสร้างความกดดันให้กับผู้อื่นต้องตอบสนองณขณะนั้น ฝึกการหยุดพูดและสบตา เมื่อคุณต้องการให้ผู้อื่นรู้สึกว่ากำลังมีความกดดัน เช่น เมื่อคุณต้องการเสนอข้อเสนอต่างๆ ในการเจรจาในการทำธุรกิจ แล้วคุณนั้นต้องการคำตอบ คุณก็สามารถที่จะหยุดพูดและรอสักครู่ ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่ากดดันจนต้องตอบรับ ข้อหก การใช้การตั้งคำถามเชิงกลยุทธ์เพื่อดึงข้อมูลที่ต้องการ คุณจะต้องฝึกการตั้งคำถามที่บีบให้ผู้อื่นต้องเปิดเผยข้อมูลที่คุณต้องการ ฝึกการใช้คำถามที่ทำให้ผู้อื่นเขารู้สึกว่าต้องตอบณขณะนั้น ฝึกการฟังอย่างตั้งใจ เพื่อนำข้อมูลที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ เช่น เมื่อคุณต้องการรู้ความจริง คุณก็อาจจะถามว่าทำไมคุณถึงเลือกทำแบบนั้นในตอนนั้น เพื่อดึงข้อมูลที่สำคัญออกมา ข้อ เจ็ด การสร้างภาพลวงให้ผู้อื่นรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เชื่อถือไว้วางใจได้ คุณจะต้องฝึกการใช้ภาษากายและรวมถึงท่าทางด้วย ที่ทำให้ผู้อื่นเขารู้สึกว่าคุณมีอำนาจ น่าเชื่อถือ น่าไว้วางใจ ฝึกสบตาและการยิ้มเพื่อสร้างความเชื่อมั่น เช่น เมื่อคุณนำเสนองาน คุณก็ควรจะยืนตรง สบตาผู้ฟังและผู้พูด ด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ ทำให้ผู้อื่นเขารู้สึกว่าคุณมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณกำลังพูด ข้อ แปด การใช้เทคนิคการสะท้อนกลับคำพูด เพื่อทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าคุณเข้าใจพวกเขา คุณจะต้องฝึกการฟังอย่างตั้งใจ และสะท้อนคำพูดของผู้อื่นในลักษณะที่คล้ายกันที่สุด ฝึกการตอบกลับด้วยคำพูดที่สอดคล้องกับสิ่งที่พวกเขาพูด เช่น เมื่อผู้อื่นบอกว่าพวกเขารู้สึกกังวล คุณอาจจะสะท้อนกลับว่า ผมเข้าใจว่าคุณกังวลในเรื่องนี้ มาลองหาแนวทางแก้ไขด้วยกัน ข้อ เก้า การใช้เทคนิคการเลียนแบบ เพื่อสร้างความไว้วางใจให้มากที่สุด คุณจะต้องฝึกการเลียนแบบท่าทาง หรือว่าภาษากาย วิธีการพูด การหายใจ เพื่อสร้างความเชื่อมโยงกับผู้คน ฝึกการทำให้การเคลื่อนไหวของคุณสอดคล้องกับบุคคลที่คุณต้องการโน้มน้าวใจ เช่น เมื่อคุยกับลูกค้าให้เลียนแบบการนั่ง หรือว่าการใช้มือของพวกเขา เพื่อทำให้พวกเขารู้สึกว่าสบายใจ มีความไว้วางใจ ใกล้ชิดมากที่สุด ข้อ สิบ การใช้การแสดงความเปราะบาง เพื่อสร้างความไว้วางใจและความเข้าใจ คุณจะต้องฝึกการเปิดเผยความรู้สึกแย่ หรือว่าอ่อนแอ หรือว่าความยากลำบากของตัวเองในบางครั้ง เพื่อให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ฝึกการแสดงออกถึงความจริงใจ และความเห็นอกเห็นใจ เช่น เมื่อคุณต้องการให้เพื่อนร่วมงานเปิดใจ คุณก็อาจจะบอกว่า ฉันเองก็เคยรู้สึกเหมือนกัน ในสถานการณ์แบบนี้ มันไม่ง่ายเลย ฉันเข้าใจคุณ ข้อ สิบเอ็ด การใช้เทคนิคการตั้งความคาดหวังสูง เพื่อสร้างแรงกดดันให้ผู้อื่นทำตาม คุณจะต้องฝึกการแสดงออกว่าคุณคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดจากผู้อื่น ฝึกการใช้คำพูดที่ทำให้ผู้อื่นเขารู้สึกว่าจะต้องทำตามให้ได้ ตามที่คุณคาดหวัง เช่น เมื่อคุณมอบหมายงานให้กับลูกน้อง คุณก็อาจจะพูดว่า ผมมั่นใจว่าคุณจะทำงานนี้ได้ดีที่สุด เพราะว่าผมเองเห็นศักยภาพในตัวของคุณ ข้อ สิบสอง การใช้การแสดงออกถึงความมั่นใจกับผู้อื่น เพื่อกระตุ้นให้พวกเขาทำตาม คุณจะต้องฝึกการพูดในเชิงบวกเกี่ยวกับความสามารถของผู้อื่น และแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณเชื่อมั่นในตัวพวกเขา ฝึกการใช้คำพูดเช่น ผมเชื่อว่าคุณทำได้ เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้อื่น เช่น เมื่อเพื่อนร่วมงานต้องเผชิญหน้ากับงานที่ยากมากขึ้น คุณก็อาจจะบอกว่า ผมเชื่อว่าคุณสามารถทำมันได้จนสำเร็จ ข้อ สิบสาม การใช้การทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขามีตัวเลือก แต่แท้จริงแล้วควบคุมได้ คุณต้องฝึกการให้ตัวเลือกที่ดูเหมือนกับว่าทำให้ผู้อื่นเขามีอิสระในการเลือก แต่ทุกทางเลือกนั้นนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการจริงๆ ฝึกการใช้คำพูดที่ทำให้ผู้อื่นเขารู้สึกว่าเขาควบคุมการตัดสินใจ เช่น คุณต้องการเริ่มโครงการนี้วันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้ ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่ามีอิสระในการเลือก แต่จริงๆแล้วก็ต้องทำอยู่ดี ข้อ สิบสี่ การใช้ความกลัวและความกังวล เพื่อทำให้ผู้อื่นเขายอมรับข้อเสนอของคุณ คุณจะต้องฝึกการเน้นถึงความเสี่ยงหรือว่าผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้น หากไม่ทำตามที่คุณนำเสนอ ฝึกการใช้คำพูดที่กระตุ้นให้เกิดความกังวล และทำให้ผู้อื่นเขารู้สึกว่าจำเป็นต้องทำตามคุณ ข้อ สิบห้า การใช้ความเงียบเพื่อสร้างแรงกดดัน และบีบให้คนอื่นตัดสินใจ คุณจะต้องฝึกการหยุดพูดในช่วงเวลาสำคัญ ทำให้ผู้ฟังเขารู้สึกว่าเขาจะต้องพูดอะไรบางอย่าง หรือว่าตัดสินใจเพื่อคลายความกดดันนี้ ฝึกการสบตาและไม่แสดงท่าทางที่เป็นการบังคับ แต่ใช้ความเงียบให้เกิดประโยชน์ เช่น เมื่อคุณเสนอเงื่อนไขในการเจรจา แล้วคุณต้องการคำตอบ คุณก็สามารถหยุดพูดและรอฟังคำตอบจากผู้อื่น ทำให้เขารู้สึกว่าต้องคลายความกดดัน จนต้องตัดสินใจพูดกลับคุณ ข้อ สิบหก การใช้การแสดงท่าทีที่ไม่สนใจ เพื่อสร้างแรงดึงดูดและความสนใจจากผู้อื่น คุณจะต้องฝึกการแสดงออกว่าคุณไม่สนใจเขามากจนเกินไป ในสิ่งที่คุณต้องการจากผู้อื่น ฝึกการสร้างระยะห่างและไม่แสดงออกถึงความต้องการที่ชัดเจนจนเกินไป เพื่อทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าและน่าสนใจ เช่น ในการเจรจาต่อรอง คุณอาจจะแสดงให้เห็นว่าคุณไม่รีบร้อนในการตัดสินใจ ข้อ สิบเจ็ด การใช้ความรู้สึกผิดเพื่อโน้มน้าวใจให้ผู้อื่นทำตาม คุณจะต้องฝึกการใช้คำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผิดหากไม่ทำตามที่คุณต้องการ ฝึกการใช้คำพูดเช่น ผมคิดว่าคุณคงไม่อยากให้เรื่องนี้จบลงแบบนี้ใช่ไหมครับ เพื่อทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขาจะต้องทำตาม เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกผิดนั้น เช่น หากคุณต้องการให้เพื่อนช่วยงาน คุณก็อาจจะพูดว่า ถ้าคุณไม่ช่วย ผมคงต้องทำทุกอย่างคนเดียวแน่เลย ข้อ สิบแปด การใช้การสัญญาว่าจะให้บางสิ่งเพื่อแลกเปลี่ยนกับการลงมือทำตาม คุณจะต้องฝึกการนำเสนอผลตอบแทนที่น่าสนใจ เพื่อกระตุ้นให้ผู้อื่นทำตามสิ่งที่คุณต้องการ ฝึกการสร้างข้อเสนอที่พิเศษขึ้น เพื่อให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์มากมาย หากทำตามคุณ เช่น เมื่อคุณต้องการให้ลูกน้องทำงานหนัก คุณก็อาจจะบอกว่า ถ้าคุณทำงานนี้ได้ดี ผมก็จะแนะนำคุณให้ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ข้อ สิบเก้า การใช้การข่มขู่ที่ไม่ชัดเจน เพื่อสร้างความกลัวและความกังวล คุณต้องฝึกการใช้คำพูดที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่ามีผลกระทบที่ไม่ดี หากไม่ทำตามที่คุณต้องการ ฝึกการใช้ท่าทีที่มั่นใจ และใช้คำพูดที่บ่งบอกถึงความเสี่ยง เช่น ผมไม่อยากเห็นคุณเจอปัญหาในอนาคต เพราะการตัดสินใจผิดพลาดนี้ จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าควรทำตามคุณเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาให้ได้ ข้อ ยี่สิบ การใช้การเปรียบเทียบกับผู้อื่น เพื่อสร้างแรงกดดันให้อีกฝ่ายทำตาม คุณจะต้องฝึกการใช้การเปรียบเทียบให้ผู้อื่นรู้สึกว่าตัวเองต้องทำให้ได้ดีเท่าคนอื่น ฝึกการใช้คำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเกิดความอยากเทียบเท่า หรือว่าเหนือกว่าเก่งกว่าคนอื่น เช่น เมื่อกระตุ้นให้ลูกน้องทำงาน คุณก็อาจจะพูดว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นทำงานนี้เสร็จแล้ว คุณคิดว่าคุณทำได้ดีเหมือนกันใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด การใช้การชื่นชมเพื่อสร้างความรู้สึกผูกพันและโน้มน้าวใจให้กับผู้อื่นทำตามคุณ คุณจะต้องฝึกการชื่นชมผู้อื่นอย่างจริงใจ เมื่อพวกเขาได้ทำตามสิ่งที่คุณต้องการ ฝึกการแสดงออกถึงคำว่าขอบคุณและชื่นชม เพื่อสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี เช่น เมื่อเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือคุณ คุณก็อาจจะพูดว่า คุณทำได้ดีมากเลย ขอบคุณมากที่ช่วยฉันในครั้งนี้ จะทำให้เขารู้สึกดีและพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณในอนาคต ยี่สิบสอง การใช้การกระตุ้นให้ผู้อื่นรู้สึกว่าต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เพื่อโน้มน้าวพฤติกรรม คุณจะต้องฝึกการสร้างความรู้สึกของการเป็นกลุ่ม และทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าพวกเขาจะพลาดโอกาสหากไม่ทำตามคุณ ฝึกการใช้คำพูดที่กระตุ้นให้รู้สึกว่าการเข้าร่วมกลุ่มนั้นจะทำให้พวกเขาได้รับประโยชน์ เช่น ถ้าคุณเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ประสบความสำเร็จ ยี่สิบสาม การให้ความสำคัญและแสดงความสนใจ เพื่อทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าพวกเขามีค่า และพวกเขาก็พร้อมที่จะทำตามคุณ หากคุณให้ค่ากับพวกเขา คุณจะต้องฝึกการแสดงออกถึงความสนใจในความคิด การกระทำ และความรู้สึกของผู้อื่นด้วย ฝึกการฟังและการตั้งคำถามที่แสดงออกถึงความใส่ใจ เช่น เมื่อคุยกับเพื่อนร่วมงาน คุณก็อาจจะถามเขาว่า คุณคิดว่าเราควรทำอย่างไรดีในสถานการณ์นี้ ทำให้เขารู้สึกว่าความคิดของเขานั้นมีคุณค่า และพร้อมที่จะเปิดใจทำงานร่วมกับคุณ ยี่สิบสี่ การใช้การขัดจังหวะอย่างมีประโยชน์ เพื่อเปลี่ยนทิศทางการสนทนา คุณจะต้องฝึกการขัดจังหวะในช่วงเวลาที่เหมาะสม เพื่อเปลี่ยนทิศทางหรือว่าหลีกเลี่ยงการตอบคำถามที่ยากจนเกินไป ฝึกการใช้ประโยคที่เปลี่ยนหัวข้อสนทนาอย่างรวดเร็ว เช่น เมื่อคุณถูกถามคำถามที่คุณไม่ต้องการตอบ คุณก็อาจจะพูดว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับ แต่ผมอยากจะพูดถึงประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก่อน ยี่สิบห้า การใช้การวางตัวเหนือกว่า การที่คุณใช้การวางตัวเหนือกว่า ในแง่จิตวิทยานั้นจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นผู้นำ คุณจะต้องฝึกการใช้ท่าทาง ภาษากาย น้ำเสียง และคำพูด ที่ทำให้ผู้อื่นเขารู้สึกว่าคุณมีความรู้และอำนาจเหนือกว่า ฝึกการตั้งคำถามที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าคุณมีความรู้มากกว่า เช่น เมื่อสนทนาเกี่ยวกับหัวข้อที่ซับซ้อน คุณอาจจะถามคำถามที่ทำให้ผู้อื่นเขาต้องคิด และรู้สึกว่าคุณเข้าใจเรื่องนั้นดี ข้อ ยี่สิบหก การใช้การจดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของผู้อื่นนั้น จะสร้างความรู้สึกใกล้ชิด ความไว้วางใจ อุ่นใจ คุณจะต้องฝึกการใส่ใจในรายละเอียด เช่น ความชอบ ความสนใจ หรือว่าเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นด้วย ฝึกการพูดหรือว่าเล่าเรื่องรายละเอียดนั้นในการสนทนา จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าคุณกำลังใส่ใจพวกเขาจริงๆ เช่น เมื่อคุณเจอเพื่อนร่วมงาน คุณอาจจะถามถึงกิจกรรมที่เขาชอบทำ เช่น สัปดาห์นี้คุณได้ไปตกปลาอีกหรือเปล่าครับ ยี่สิบเจ็ด การใช้การพูดที่คลุมเครือเพื่อสร้างความสับสน และบีบให้ผู้อื่นต้องถามรายละเอียดเพิ่มเติม คุณจะต้องฝึกการใช้คำพูดที่ทำให้ผู้อื่นเขารู้สึกสับสนเล็กน้อย และต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ฝึกการพูดถึงสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ เพื่อทำให้ผู้อื่นสนใจ เช่น เมื่อคุยกับลูกค้า คุณก็อาจจะพูดว่า ผมมีบางสิ่งที่น่าสนใจสำหรับคุณ แต่จะต้องขอเวลาอีกสักหน่อย เพื่อเตรียมข้อมูลให้ครบ ใครเห็นว่าข้อมูลทั้งหมดนี้มีประโยชน์ พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ